ไม่รู้ว่าเธอจะคิดเช่นไร
สัตว์เนี่ยผมแป๊ะดูดแหนม ผลงานเพลงเมื่อกี้ ชื่อว่าเพลงไม่รู้ I don't know ของคนที่ตายไปแล้ว PD มา fucking N ไม่ว่าคุณจะอ้วนตี้เหี้ยดำถ้าไม่มีอะไรทำให้ดูแปะ ขออภัยในเสียงรบกวนล่วงหน้าและคำหยาบล่วงหน้าแต่บอกจากใจคลิปนี้จะไม่มีคำหยาบ เพื่อที่เราจะค้นหาสปอนเซอร์กัน ว่าจะมีหรือเปล่าเข้าใจนะสปอนเซอร์เห็นแค่นี้จะเข้าก็ไม่เข้าอะไรเหี้ยน้ำลายไหลขนาดนี้เล่นขนาดนี้งามไส้ <laughs> อยู่กับแปะเมนูร้อยกับเมนูอะไรครับคุณบรรลุฮุด
ไม่รู้
ไอ้สัส
อยากกินอะไรล่ะมึงเป็นคนคิดมาเอง
เมนูนี้ผมบอกจากใจนั่นก็คือเมนู อกไก่ปิ้งย่างนมสดฝักผสมกับน้ำจิ้มแจ่วแจ่วเรือ น้ำเกลือโคตรอร่อย เริ่มฝัก
So tell me, are you still in it? As beautiful as you are.
ขั้นแรกที่เราทำเลยก่อนขั้นแรกนั่นก็คือ ล้างมือให้สะอาดเรียบร้อย และต่อไปเราจะทำการนำไก่ อกนี่คืออกของไก่ที่ซื้อมาจากลาสโตโรซาจากใจจริงในราคา55 บาท 1 กิโลหลังจากไก่55 บาทผมบอกจากใจครับผมนะต่อไปเป็นนมสดครับผม10 บาทเป็น65 บาทครับผมแล้วก็เป็นผักชีใบเลื่อยเอาไว้ทำน้ำจิ้มแจ่วราคา5 บาทนั่นก็รวมเบ็ดเสร็จอยู่ที่ประมาณ70 บาทแล้วเรื่องของมะนาวบอกจากใจ3ลูกเป็น10 บาทเป็น80 บาทร่วมกันและอันนี้5 บาทเป็น85แล้วก็ข้าวคั่วผมอันนี้เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมผมนะเขาเรียกว่ามะขามย้วย ใช่ไหม เรียกว่าอะไรนะมะขามนะ
มะขามเปียก
มะขามเปียกครับผมนะต่อไปครับผมอันนี้เป็นเรื่องของข้าวคั่ว ข้าวคั่วอยู่ที่ราคา5 บาท
ข้าวคั่วนี่คืออะไร
ข้าวคั่วนี่คือเป็นข้าวครับผมนะที่เอามาคั่วคั่วครับผมนะถูกป่ะครับคุณบ้านโฮส
ถูก
เก่งมากครับผม
แล้วทำไมไม่คั่วเองอ่ะ
ทำไมไม่คั่วเองก็เพราะว่ามันนานใช้เวลานานไงครับมันก็เลยคั่วได้คั่วเองไม่ได้ถูกป่ะวะ เอ้ยเก่งมากเก่งมากครับผมนะก็รวมเบ็ดเสร็จตรงนี้เป็น80 บาทเรียบร้อยแล้ว
หอมแดงอ่ะ
ฮะ
หอมแดง
เป็น80 บาทไงตอนนี้ไง
มึงยังไม่ได้เอาหอมแดงมา
หอมแดงก็รวมเป็น90ไง นี่หอมแดงครับผม เบ็ดเสร็จราคาอยู่ที่90 บาทเอฟเฟกต์เราไม่ได้อลังการงานสร้างเพราะว่าผมตัดต่อได้โคตรที่จะกากมากๆและคอมพิวเตอร์ผม บอกจากใจว่ามันโคตรจะกากมากๆแต่ผมก็ยังสู้ต่อไปเพราะโรบินฮูดมัน of God คุณจะจำไว้ ต่อไปครับผมนะเราทำการนำอกไก่ที่ได้ซื้อมา55 บาทก่อนหน้านี้ทำการมาหั่นให้เป็นบางๆครึ่งๆเนียนๆนะผมเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการหั่นขั้นสูงนะดูครับผมสเต็ปการหั่นนี่เราเอาออกมาขั้นแรกเราล้างมือให้สะอาดกันผมนะต่อมาผมนะหลังจากที่เอาออกมันเรียบร้อยแล้วนำทำการเช็ดมือก่อนนะผมแล้วทีนี้ก็นำผมไม่กินหนังแล้วอันนี้ผมไม่ค่อยชอบกินนะผมขออนุญาตเอานี้ออกนะจากใจเลยผมบางคนกินก็เอาไว้ได้แต่ผมไม่ได้กินนะผมก็ขออนุญาตเอาออก
ไม่เอาไว้หรอก
ไม่มีใครเอาไว้หรอครับ
ไม่ใช่เมนูนี้มันไม่ใช้หนังไก่อ่ะ
อ๋อเมนูนี้ห้ามใช้โอเคเขาไม่ใช้กันนะผมนะโอเคผมก็เอาออกครับผมนะใครที่จะทำเมนูนี้ก็ต้องเอาหนังไก่ออกครับผมนะโอเค
You wrote your name in my heart.
ต่อไปหลังจากที่เราหั่นอกไก่เสร็จที่เรียบร้อยแล้วเรานำหม้อมาอันหนึ่งแล้วเราครอบหัวเราก็ ครับผมเนี่ยไม่มีใครห้ามวัวไม่ห้ามวัว ทำไมไม่ห้ามวัวเฮีย
ฮะ
ทำไมไม่ห้ามวัว
ไม่ห้ามหรอก
เริ่มนำมันอกไก่มายัดเข้าไปในนี้ ยัดเข้าไปแล้วนี่เราก็ใส่น้ำลงไปครับผมเปิดน้ำใส่และขณะนั้นก็ล้างมือไปด้วยในขณะที่เราจับมาก่อนหน้านี้เราก็ขย้ำลงไปขย้ำเนื้อ ขย้ำเนื้อ ขย้ำให้มันสะอาดที่สุด ให้คิดว่ามันดูเจ๋งที่สุด ดูเฟี้ยวที่สุด โอเค Nice try my friend bitch โอเคนะ วันนี้ โอเค มันก็จะสะอาดมากท่านผู้ชมก็ได้กันรู้กันดี นะ ไงเหรอ
หมักไง
ใส่นมเหรอ
ใส่ทุกอย่างอะ
ได้มึงผมใส่นมก่อนนะ เดี๋ยวที่เหลือมันก็นมใส่หมดเลยครับ ที่เหลือก็เดี๋ยวมึงมาโมแล้วกัน หลังจากนั้นครับผมนะเรานำนมสดมาจะเป็นนมสดที่เย็นก็ได้ที่ไม่เย็นก็ได้ก็แล้วแต่พวกคุณแต่ของผมใช้แบบธรรมดาสบายๆเบาๆผมบอกจากใจ
มึงจะบอกทำไม
ฮะ
กูไม่อยากรู้ว่ากูจะต้องใช้นมเย็นหรือนมไม่เย็น
แล้วกูอยากบอกท่านผู้ชมอ่ะ
กูอยากรู้ว่าใช้นมอะไรมึงยังไม่บอกเลย
นมวัวแดงก็ได้นมที่อะไรก็ได้ครับผมนะ
ไม่ใช่กูยังไม่มึงไม่บอกมึงต้องบอกว่าอ๋อต้องใช้นมจืดนะ
ใช้นมจืดถูกต้อง
นมสดนมจืดอะไรพวกนี้ไม่ใช้นมหวานไม่เอา
ใช่ ห้ามใช้ดัตมิล
กูไม่อยากรู้เลยว่าแม่งเย็นหรือไม่เย็นเนี่ย
เหรอ ใช้นมจืดง่ายๆครับผมนะเราก็ผ่าตัดกันมาครับผมนะผ่า ใส่ไป มุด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 โอเคทีนี้เราก็นำมีดไปเช็ดก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยเช็ดโต๊ะทีหลังนะอันนี้ นะต่อไปเราก็ใส่เรื่องของน้ำโปครับผมนะ น้ำปลานิดหน่อยจะเป็นน้ำปลายี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่ผู้คนครับผม ใส่ไปนิดนึงนะครับ แล้วก็เรื่องของ ซอสหอยนางรมซอสหอยนางรมเราก็ใส่ไป ถามว่าใส่เยอะขนาดไหนคือมันเป็นซอสที่ปรุงแต่งค่อนข้างที่จะทำให้เนื้อของไก่นั้นอร่อยและนุ่มนวลมากครับผม ใส่ไปประมาณนี้พอผมแล้วก็เรื่องของน้ำตาลปี๊บผมเป็นเครื่องปรุงแล้วก็ใส่ไปผม
ต้องน้ำตาลปี๊บอย่างเดียวเหรอ
นะเป็นน้ำตาลอะไรก็ได้ครับผมนะน้ำตาลแบบสีขาวก็ได้น้ำตาลผงเงี้ยนะผมทีนี้เราก็ทำการเรื่องของ เห็นไหมครับผม นี่อะไรคุณรู้ไหมฮะ
บอกสิ
นั่นคือพริกไทยดำ นะพริกไทยดำถามว่าต้องทำยังไงขั้นแรกเรานำมาคลุกเคล้าให้เข้ากันโดยการมิกเซอร์ก่อนนะเราเลื่อนนี้ไปครับผมนะ วางลงมาแล้วก็ใส่ไป ทีนี้เราก็ตำครับผมนะนี่ครับผมอะตำ หลังจากที่เราคลุกเคล้าเรียบร้อยแล้วผมนะก็จะกลายผงแบบนี้ใช่ไหมครับผม เราก็ทำการนำมาใส่ครับผมนะจับใส่ครับผมโรยไปให้ทั่วนะครับ หมดแล้ว
มึงเทไปเลยก็ได้นะ
ผมนะจับใส่ครับผมนะโรยไปให้ทั่วพอเราจับใส่โรยให้ทั่วเสร็จปุ๊บเรายกครกขึ้นมาเห็นไหมฮะยกครกขึ้นมาเทโบ้อย่างนี้ผมนะโอเคทีนี้ต่อไปแล้วก็นำมือของเราผมนะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ คลุกเคล้าผมนะคลุกเคล้าให้มันเข้านงเข้าเนื้อครับผมคุณจะเห็นน้ำตาลปี๊บไหมฮะเพราะว่ามันจะละลายยากมากเห็นไหมฮะผมใช้มือกดแรงเยอะมากแต่คือมันก็ยังแบบว่ายังละลายได้ยากครับผมนะมันต้องใช้เวลานิดนึงครับผมนะการที่น้ำตาลปี๊บจะละลายลงไปนะครับผม แล้วก็คลุกเคล้าไปเรื่อยๆครับผมนะ หลังจากที่เราได้คลุกเคล้าเข้ากันอย่างสนุกสนานในฮาปาร์ตี้และนานโดยใช้เวลาพอสมควร น้ำตาลปี๊บนั้นมันก็ยังไม่ละลายผมคลุกมาด้วยกัน10 นาทีด้วยกันแต่ผมบอกก่อนว่าเราก็ยังทิ้งไว้ เราจะวางไว้ตรงนี้ โดยการ มันคือการหมักครับผม หมักไก่อบไว้ ตรงนี้แล้วเราก็ล้างมือกัน หลังจากที่ล้างมือเสร็จแล้วในขณะที่เราวางไก่ไว้เราไม่ต้องรอช้า เรามาทำเรื่องของไนโตรเจนเหลวกันดีกว่า นี่คือ อุปกรณ์ หรือเครื่องปรุง สำหรับการทำน้ำจิ้มแจ่ว สิ่งที่เราต้องการทำน้ำจิ้มแจ่วขั้นแรกผมบอกจากใจ เราต้องมีถ้วยก่อนครับผม นี่ครับผมนะแล้วทำการนำผักชีครับผมนะผักชีเลื่อยไปทำการล้างก่อนขั้นแรกนะ ก็คือผมบอกก่อนว่าผักชีเนี่ย ค่อยๆล้างนะผมนะล้างเบาๆล้างช้าๆไม่ผักชีเลื่อยเดี๋ยวบาดมือได้ครับผม
ทำไม เอาหน้ากูขึ้นเลยนะสัส
เบียร์ทำเงี้ย หน้ามันอะเนี่ยมันตีมากเลยโอเคเราต้องล้างรากนะครับผมนะคือล้างนิดหน่อยก็ได้นะผมเพราะเราไม่ได้ใช้รากผมบอกจากใจก่อนนะต่อไปขั้นแรกเรานำมะนาวขึ้นมาครับผมนะ ก็มันเป็นเหี้ย
เหมือนนาวมึงไว้อันหลังเลยมึงปอกอันนี้ก่อนมึงหั่นอันนี้ก่อนก็ได้หั่นผักชีอะ
ขั้นแรกผมนะหลังจาก
นี่กูจะบอกมึงหั่นผักชีก่อนใช่ป่ะ พอหั่นผักชีเสร็จปุ๊บมึงก็ปอกหอมแดงแล้วก็หั่นหอมแดงแล้วก็เอามะขามเปียกอะ ไปละลายน้ำ แล้วค่อยมาหั่นมะนาว
โอเคครับผมนะต่อไปเราทำการหั่นผักชีเลื่อยก่อนแล้วต้องค่อยๆหั่นนะคือมีดผมบอกก่อนว่าเป็นมีดที่ทำจากเพชรเท่านั้น นะเพราะเลื่อยเป็นเหล็กก็เลยหั่นยากนิดหน่อย ไอ้เหี้ย หั่นดิ หลังจากที่เราหั่นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมนะขั้นแรกเราได้ผักชีแล้วส่วนตรงนี้เราก็เก็บไว้นะเอาไว้ปรุงอาหารแล้วแต่ทำพวกคุณแล้วแต่พวกคุณจะไปทิ้งก็ได้แต่ผมไม่ใช้แล้วนะต่อมาผมเราทำการนี่ครับผมนะ เขาเรียกว่าอะไรคุณรู้ไหมผมไม่รู้อะครับผม
รู้
เขาเรียกว่า
เรียกว่าอะไรอ่ะ
ถามผมถามคุณนี่ไง
ผมรู้แล้วอยากเก็บไว้ในใจ
โอ้ผมไม่อยากเก็บไว้ในใจผมไม่อยากบอก
มึงต้องบอกคนดูดิ
นะ
ต้องบอกคนดู
ผมจะบอกคนดูนี่มันคือกระเทียมเจียว
มึงอย่าเล่นมุกดิ
ไม่รู้จริงเนี่ยลืม เรียกว่าอะไรวะ
ให้คนดูบอก
คนรู้บอกครับผม
พิมพ์บอก
สำหรับ ใคร ที่รู้ว่าไอ้สัตว์เนี่ยคืออะไรครับผมนะคอมเมนต์ใต้คลิปครับผมอุ้ยล่วง คอมเมนต์ใต้คลิปผมด่วนเลยนะอันนี้มันคืออะไรคอมเมนต์บอกใครคอมเมนต์เดี๋ยวผม
กูรู้
สุ่มแจกครู นะ
อย่าหลอกคนดูดิก็ตบหน้าเลย
ไม่หลอก50ใบ1ใบครับผมนะ50
หลอกคนดูทำไม
ผมจะสุ่มแจกทรู50 บาท1ใบโดยการผมจะไปแจกไว้ใต้คำตอบของคุณอ่ะ
บ้านมึงอ่ะแล้ว
ก็แจกอย่างนั้นเลยถ้าหากว่าใครได้ก็ได้ไปไงแต่กูตอบมึงไงกูแจกให้มึงไงครับผมนะง่ายๆนี่ยิงอย่างนี้จากใจครับผมนะคอมเมนต์ไว้ว่านี่คืออะไรถ้าถูกใจคือเอาไปครับผมนะถ้าไม่ถูกใจไม่เอาไม่ให้ปอกหอมแดงที่เรียบร้อยแล้วผมนะเราก็หั่นหอมแดงนะ วิธีการหั่นเดี๋ยวผมจะสอนเราหั่นครึ่งก่อนขั้นแรกนะเราผ่าครึ่งก่อนนะครับผมพอเราผ่าครึ่งเสร็จปุ๊บอุ้ยรู้สึกจะไม่ครึ่งแล้วครับผมแล้วเราก็ผ่าครึ่งเสร็จเราก็หั่นตูดออกครับผมหั่นหัวกับท้ายออก ตูดไม่ต้องหั่น
พอหัวไม่ต้อง
นี่หั่นแค่หัวนี่ออกครับผมนี่พอเราหั่นออกเราก็ทิ้งไปเลย แล้วก็มาหั่นอย่างนี้ครับผมปั๊บ ปั๊บ ปั๊บครับผม ปั๊บครับผม ปั๊บครับผม
หวยเละหมดแล้ว
ครับผมนะประมาณนี้แค่นี้พอ
หั่นให้หมดเลยแหละ
หั่นหมดเลยอ่ะ
พอแล้วมั้ง เอาเข้าเครื่องปั่นไหมไอ้สัส พอแล้ว
ฮาไหวเลย ต่อไปเราหั่น หอมแดงใช่ไหม หอมแดงเสร็จแล้วก็หั่นผักชีเรื่อยเสร็จแล้วเรานำมันนี้ นะเขาเรียกว่ามะขามเปียกนะเรานำมาละลายน้ำครับผมนะวิธีการละลายน้ำก็นำถ้วยมาหนึ่งถ้วยครับผมแล้วก็ใส่มะขามเปียกลงไป ฮะ
ครึ่งเดียวพอ
ใส่ครึ่งเดียวได้เหรอ นะเราใส่มะขามเปียกเนี่ยคือเราใส่แค่ครึ่งเดียวพอแล้วผมเรามาดูกันนะผม เราอันนี้เราทำแบบ real life show ปึ๊บอีกนิดหนึ่งครับผมอีกที่เหลือก็เดี๋ยวเก็บไว้ผมนะเราเก็บไว้ได้ใช้ได้ภายภาคหน้าอันนี้เราก็มาใส่น้ำเลยผม โอเคเปิดน้ำลงไป
พอ
แค่นี้พอครับผมเอาน้ำออกนิดนึงแล้วก็ละลายครับผม
เอา บ้านมึงอะใส่อีก
ใส่อีกครับผมอันนี้ว่าหน่อยนิดเดียว
ดูดิ
ประมาณนี้ครับผม
เออพอละ
อ่ะทีนี้เราก็ได้แค่นี้ครับผมแล้วก็มาใส่พอแล้วก็ละลายน้ำครับผม นี่ครับหลังจากที่เราคลุกเคล้าครับผมนะคือสิ่งที่เราต้องใช้คือผมแนะนำให้ใช้เป็นน้ำกินนะแล้วก็มาคลุกกับเรื่องของมะขามเปียกและนี้มันจะเป็นน้ำแบบนี้เราก็พักไว้แล้วก็นำช้อนมาใส่ครับผมนะ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะนำ มะขามเปียกนั้นมาปรุงครับผมนะในเรื่องของการทำน้ำจิ้มแจ่วอย่างอร่อยนะ ปึ๊บ โอเคพอเสร็จแล้วนะครับผมนะเราก็ทำการปรุงเลยนะขั้นแรกคือเราหั่นมะนาวก่อนนะผม ใส่มาแล้วก็มะนาวมาหั่นนะผมอยากให้อร่อย ปั๊บมะนาวผมจะสอนหั่นนะเราหั่นครึ่งหนึ่งก่อนนะของขั้นแรกถูกป่ะ เราหั่นครึ่ง
หั่นไม่ต้องครึ่งอ่ะ
เนี่ยเหรอ
หั่นเสี้ยวหนึ่งของครึ่งอ่ะ
เราเอาอะไร ขึ้นมา วิธีการหั่นมะนาวที่ผมจะบอกก่อนนะผมนะหั่นแบบนี้เราหั่นเสี้ยวหนึ่งของครึ่งเห็นไหมครับผมนะ
Are you still in it?
ถามว่ามันได้กินได้ไหมเมล็ดเป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะผมนะสามารถกินได้มีโปรตีนแต่คนอย่างผมไม่ค่อยชอบกินของมีประโยชน์เท่าไหร่ผมก็เลยไม่นิยมกินเมล็ดมัน
ไม่ใช่ครับเมล็ดมันกินไม่ได้นะความเป็นจริง
ถูกต้องมันกินไม่ได้แต่กูกลัวหกกวนตีนนะครับ
อย่ากวนตีนนี่ขอความจริงนี่
เอาความจริงได้ความจริงคือแม่งโคตรมีประโยชน์ผมบอกก่อนนะผมมะนาวนะไม่ใช่เมล็ดมันเมล็ดแม่งนี่แดกเข้าไปมันกลายเป็นโรคไส้ติ่งแล้วก็ติ่งไส้ติ่งก็ผ่าไส้ติ่งออกแล้วก็เสียเงินอีกนะเข้าใจไหม นี่แล้วก็ทำการบีบลงไป้
เย <laughs> เอาผักใส่ก่อน
และทีนี้เราก็ทำการผักทั้งหมดครับผมนะนำใส่ลงไปในถ้วยครับผมนะใส่ลงไป ใส่ลงไปอึบย่าอึบย่าอึบย่าต่อไปครับผมนะเราทำการ
Your odd way of laughing, the curls in your hair.
สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับผมนะนั่นก็คือพริกป่นผมบอกจากใจผมนะแต่ว่าผมเป็นคนไม่ค่อยกินเผ็ดผมบอกก่อน
ต้องเผ็ด
นะผมรู้แต่คือผมไม่ค่อยกินเผ็ดแต่ผมจะใส่เผ็ดให้ดูไง คุณลองดูว่าผมนี่ที่ผมจะใส่ให้ดู
ช้อนเดียวพอแล้ว
นะใส่แค่นี้พอครับผม แค่นี้พอ ถามว่ามันไม่ใส่หมดกูใจไม่กล้าพอนะแล้วก็เรื่องของผงชูรสรสชู ใส่ไปนิดนึง อะไรนะ
เออใส่ไปเลย ไม่เห็นอยู่แล้วตอนใส่อะ
เหรอทำไมอ่ะ
มึงใส่เยอะอะ
ใส่นิดเดียว โอเคหลังที่ใส่ผงชูรสลงไปแล้วเราทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะผม หอมมากพี่แต่น้ำน้อยไปมันต้องใช้น้ำอะไรวะ
คนไปเถอะคนไปเรื่อยก่อน มึงใช้น้ำอะไรได้ป่ะ
ใช้น้ำเลย
มึงต้องใช้น้ำมะขาม
โอเคผมนะต่อไปเราก็ทำการคลุกเคล้าเสร็จแล้วแต่ว่าถามว่าน้ำจากไหนคุณไม่ต้องตกใจคือผมได้ใส่น้ำปลาเพิ่มแล้วก็ใส่เรื่องของน้ำมะนาวเพิ่มนิดหน่อยนะครับผมนะมันก็เลยมีน้ำขึ้นมานะแต่ว่ารสชาติผมบอกก่อนว่ามันออฟกันแล้วรสชาติอร่อยมากหอมมากครับผม คือเฟี้ยวมากนะสุดตีเราก็ รอไว้อย่างนี้ก่อนนะผมนะในขณะที่เราคลุกเสร็จแล้วเราก็รอน้ำตาลปี๊บมันละลายหมดครับผมตอนนี้น้ำตาลปี๊บยังละลายไม่ค่อยหมดเท่าไหร่ครับผมนะต่อไปเราทำการ นำไก่ที่เราหมักไว้นะผมนะมาทำการทอดนะแล้วก็เปิดนี่ก่อนเอากระทะนี่กันขออนุญาตใช้กระทะหน่อย โอเครู้สึกว่ามีการผิดพลาดนิดหน่อยนั่นคือกระทะนี้เกิด original พาวิทานะผมนะ เปิดไฟไม่ติดเราก็เลยแบบย้ายมาเป็นกระทะนี้แทนนะผมนะแล้ว
เตากระทะบ้านมึง
ย้ายเป็นเตานี้แทนนะผมนะเตารู้สึกกันเน่าเราก็หยิบขึ้นมาเลยง่ายๆครับผมนะหยิบขึ้นมา ปึ๊บขึ้นมามันจะมีเรื่องของ
เออปล่อยมันเถอะนั่นนะ
นิดนึงครับผมนะแต่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ ใส่ไป แล้วก็ไม่ใส่นิดเดียว ใส่หลายๆชิ้นนะผมนะ สัก3 ชิ้นนะผม
ใส่ไปสิ
ว้า ร้อน
You don't belong. So tell me, are you still in it? As beautiful as you are, you just don't know.
โอเคผมนะต่อไปก็ทำการเสร็จที่เรียบร้อยแล้วแต่ผมได้เปลี่ยนกระทะเพราะว่ากระทะนั้นไม่ค่อยได้มาตรฐานเท่าไหร่นะอันนี้เขาเรียกว่ามันจะกิวๆแล้วก็ไปตัดออกได้นะเราเอามีดไปเขี่ยๆทิ้งออกได้ช่วงที่มันกิวๆช่วงที่มันไม่ไหม้ครับผม แล้วบอกก่อนว่ากระทะอันนี้ผมนะของผมมันเป็นเทฟลอนแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเป็นเทฟลอนแบบไม่ใช่ของแท้มันก็เลยแบบว่าค่อนข้างที่จะไหม้ง่ายมากๆแล้วถามว่าเรื่องรสชาติเป็นไงผมบอกเลยว่าผมได้เอาชิ้นหนึ่งขึ้นมาจากกระทะผมแล้วก็ลองชิมดูฮะ แค่ไก่เปล่าๆแม่งโคตรอร่อยพูดเลย จริงๆอร่อยเลยหิวด้วย
จิ้มมันจิ้มไหม มึงรู้เปล่าว่าไอ้พวกข้าวคั่วพวกผักอะไรเขากินนั้นกันด้วยเขาไม่ได้กินน้ำกันนะเว้ย
เหรอ บอกได้เลยว่า รู้เท่าว่าแม่งอร่อยจริง
เอายังเดี๋ยวก็ต้องไปกินอีก
เรื่อง ผมเรื่อง
เร็วเดี๋ยวนาน
As beautiful as you are, you just don't know by far. In this world I'll be right by your side with arms, even if you don't want.
ไก่ทั้งหมดเนี่ยมาราคาแค่55 บาทนะผมบอกจากใจเลยนะผมนะได้ขนาดนี้ คุณคิดดู แล้วผมบอกจากใจเลยนะผมนะ55 บาทได้เยอะขนาดนี้มันเป็นอะไรที่ออฟวัสมากถ้าหากว่าพูดให้เห็นว่าผมลองกินดูนี่ขนาดผมลองกินไป3ชิ้นแล้วครับเนี่ยผมกินไป3ชิ้นใหญ่ๆแล้วครับเนี่ยแล้วผมกินดูผมจะเอานี่จิ้มนะผมนะ
เอาน้ำมาด้วยเนื้อมาด้วย
เนื้อมานี่ครับเนื้อมาแล้วก็กินเข้าไป เอาไป100 เต็ม 10พูดเลย จริง หนังแห่งปีอาจจะเป็น Your Name แต่อาหารแห่งปีไอสัตว์กูให้จานนี้ผมพูดเลย ไอ้ โอ้ ฟ้าเอาพงกูไป3เซนอย่าท้อแม่ โอเคผมนะเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วผมนะกับแปะเมนูร้อยกับเมนู ไก่อบไก่ย่าง
เอานี่ไก่เหรอ
นมสด ครับเป็นไก่ครับผมกับน้ำจิ้มแจ่ว กับใน100 บาทรวมกับ accessory ต่างๆนานาชนิดรวมเบ็ดเสร็จ90 บาทไก่55 บาทกับคุณอุ๋มดังฟีเวอร์หรืออุ๋มดูดบุญเนรคุณคือแป๊ะผมจะให้เขาชิมกัน
ขอชิมเลยนะ
เชิญ
อืมน่าทานจังเลย
เป็นอร่อยไหมครับผมอร่อยมากเลยนะ
อร่อยมากเลย
ยังไม่กิน
ยัง อืม อร่อย แต่
เอารสชาติเอารสชาติเอาแค่รสชาติพอเต็ม10เอาแค่รสชาติ ให้เท่าไหร่
ให้8
จะมีอะไรให้10มั้งวะเนี่ย
เอ้า
อร่อยสุดแล้วไม่ใช่เหรอเนี้ยอร่อยสุดที่ทำมาแล้วนะ
อร่อยแต่มันก็ยังไม่ถึงที่สุดไง
ตุกว่าแล้วไงถึงที่สุดแล้วแม่แล้วทำไงวะกินแล้วบินได้เหรอ โอ้
อืม อืมถือว่าโอเคผ่าน ผ่านค่ะ ใช้ได้
ผ่านแล้วก็เชิญแล้วคุณอุรุบุตร เชิญไปขายของครับผมหน้าร้านมีหน้าร้านดมกาวมาแล้วไปทุกคนเราจะมาสัมภาษณ์กับน้าน้อยกัน
ขอไปขายของก่อน มาน้อยมาน้อย
โอเค let's go motherfucker bitch สวัสดีครับผม
น้อยน้อย
สวัสดีน้าน้อยด้วยผมนะ น้าน้อยอยู่ปกแดงมานานเท่าไหร่แล้วน้าน้อย อยู่ปกแดงมานานเท่าไหร่แล้ว
อยู่ปลวกแดงมา36 ปีครับ
แล้วดมกาวอะไรกี่กระปุกครับผมวันนี้
วันนี้ยังไม่ดมเลยครับไม่มีตังค์ดมครับ
เอาผมสุดยอดมากขอบคุณมากขอบคุณน้าน้อยมากจริงๆของจริงครับผมชายพวกนี้
ถ่ายด้วยถ่ายด้วยเนี่ย ถ่ายดิ
นี่ครับผมนี่คือลายสักของน้าน้อยมาทางนี้ผมนะน้าน้อยมาทางนี้อ่ะพี่คุณมาโทรไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ครับผมมานี่มาทางนี้เข้ามาทางนี้
ทำไมอ่ะ
เห็นไหมฮะเห็นรอยสักไหม รอยสักมีความหมายนะพี่
เนี่ยดู
ว่าไงพี่
อันนี้คือเพื่อนบ้านครับหนุ่มรัตนาครับกับเก่งครับ
ครับผม
เก่งร้านเกมครับ
ใช่ครับผม
ผม
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณครับอันนี้แฟนคลับผมครับ
ผมเป็น FC เขา
ผมมาซื้อน้ำต้มครับ
FC เขาสุดยอด
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก <laughs> ยอดยอด นายแน่มากนายมันแน่มากโอเค แล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยกับแฟนเมนูร้อยกับเมนูไก่อบไก่ย่างนมสดกับน้ำจิ้มแจ่ว โอ้โห ผมพูด ให้ผมพูดอะไรมาก อย่าให้ผมพูดอะไรมากอย่าให้ผมพูดอะไรเยอะ จริง
ขออีกชิ้นนึงได้ไหม
ได้เลยเอาเลยคุณ
คือว่ามันอร่อยจริงไม่ได้แบบไม่ได้เมคนะ อร่อย อร่อยไหม นั่นแหละเด็กว่าอร่อย
อร่อยนะอร่อยไหม
จริงอร่อยจริง โอ้ย ไก่ยังเป็นอยู่เลย
เป็นไงบ้าง ยอดไปเลยดูละ
ไม่ได้ไม่อร่อย
ฝากกดไลค์ กด subscribe คลิปนี้แล้วก็ฝากแชร์ลง Facebook แล้วก็อย่าลืมนะผมนะในใต้ด้านล่างลิงก์ description นี้ผมนะมีเรื่องของทางแฟนเพจแป๊ะดูดแหนมแล้วก็เรื่องของ channel ดูดแหนมไปเรื่อยแล้วก็เรื่องของกลุ่มดูดแหนมกันนะผมนะ สามารถเข้าไปกดไลค์กดเข้าร่วมกลุ่มกันได้ ขอบคุณมากๆใจจริงครับผมนะที่รับดูจบ แค่นี้ครับผมนะขอบคุณจากใจจริงสวัสดีครับบายใครอยากลองทำเอาไปทำตามได้ subscribe และกดไลค์แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆด้วย
Bruises and all of your fun. Tell me, are you still in here? As beautiful.